เมื่อจิตของเรา ปราศจากนิวรณ์ทั้งห้าคืออกุศลทั้งหลายดีแล้ว กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ และวิจิกิจฉา ก็ให้พวกเราเจริญเมตตา การเจริญเมตตานั้น แม้กระทำเพียงชั่วเวลาสูดดมของหอม ก็มีอานิสงส์ มากกว่าการสมาทานซึ่งสิกขาบททั้งห้าประการ ดังที่พระองค์ตรัสไว้กับวาเสฏฐะว่า วาเสฏฐะ เมื่อภิกขุนั้น มองเห็นนิวรณ์ทั้งห้า ที่ตนละได้แล้วอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์เกิด ปิติย่อมเกิด กายของผู้มีใจปิติ ย่อมสงบระงับ ผู้มีกายสงบระงับ ย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุข ย่อมเป็นสมาธิ เธอนั้น ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตา ย่อมแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวง ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง ด้วยจิตเป็นไปกับด้วยเมตตา ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัด วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติ ที่เจริญแล้ว ก็ฉันนั้นเหมือนกัน